ขอเจริญพรวันนี้ที่วัดหนองบัวจังหวัดตราดงานศพย่าของลูกศิษย์ อาตมาเดินขึ้นบันไดเมรุเดินไปก็นึกในใจว่าเราต้องขอโทษเขา เพราะเราไม่ว่างที่จะมางานศพเลยสักคืนเดียวทั้งๆที่ตั้งศพไว้ตั้ง5 คืนด้วยกัน แต่ก็ได้บอกกับเขาว่า มีความคิดอย่างหนึ่งนะ คำว่าไม่ว่างไม่ควรพูดเพราะทุกคนล้วนแต่ไม่มีใครที่ว่างทุกคนก็ล้วนแต่มีงานเต็มมือด้วยกันทุกคนเพียงแต่ว่าใครจะจัดสรรเวลาไปช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับคนที่เขากำลังเสียของรัก หรือว่าไปเพิ่มความสุขของคนที่เขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่บวชลูกบวชหลาน วันนี้การที่ไปซับน้ำตาให้กันและกันการที่ไปพูดให้กำลังใจให้กันและกันบ้าง ก็นับว่าเวลาที่ต้องจัดสรรเพราะเวลาของชีวิตมีจำกัดเหลือเกินท่านทั้งหลายการที่ไปบรรเทาทุกข์ให้กันและกันขอขอบใจทุกท่านที่แบ่งเวลาในการไปงานศพงานแต่งงานบวชทำบุญขึ้นบ้านใหม่กิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลบอกกับเขาว่าเราทุกคนล้วนแต่ไม่มีเวลาแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจัดสรรเวลา คนถามว่าชีวิตของเรา มีเท่าไหร่ก็จึงบอกว่าลองดูสิเท่าไหร่ เท่าขี้เถ้าที่เป็นส่วนของไหล เราทุกคนสุดท้ายแม้แต่ไหลก็เป็นขี้เถ้า มีเท่าไหร่ เถ้าก็ยังเป็นไหลไหลก็ยังเป็นเถ้า ชีวิตมีเวลาน้อยเหลือเกินจึงขออนุโมทนากับทุกท่านที่ไปร่วม ซับน้ำตาให้กับงานของคนที่เสียของรักและเพิ่มรอยยิ้มสำหรับงานมงคลที่ จัดขึ้นเพื่อที่จะเติมความสุข ขอขอบใจทุกท่านที่ไปเพื่อ ทำเวลาให้มีค่าเจริญพร